สวัสดีค่ะ วันนี้ยายณาอยากมาเล่า หรือมาเว้าพื้นเนาะ เว้าพื้นอัน สมัยลูกยังน้อยดอกหวาไปเมืองไทย อืม ทางโรงแรมก็จะบ่ให้ขึ้นอันห้องนอนซะดอก เป็นแนวนี้ ไปเช่าเขาเจ้าอัน อยู่ประมาณจักสิบคืนนี่ล่ะอยู่กรุงเทพค่ะ แต่หากบ่อยากบ่บอกดอกว่าโรงแรมใด เป็นแนวนี้อันไปอยู่ อ้าว จะพูดไทยหรือพูดอีสานเนาะนี่ <laughs> เอาเว้าเทิงอีสานเว้าเทิงไทยล่ะเนาะ เพราะว่าหาบางเทื่อแบบผู้ภาคไทยผู้ภาคกลางเขาเจ้ากับหาเพิ่นเบิ่งเนาะ เออ เอาอืมคือไปเช่าอยู่ประมาณสักเอ่อเอ่อสิบคืนเนาะ ทีนี้ก็เอ่อตอนเข้าเช่าอ่ะ สามีเขาก็ใช้แต่ชื่อเขาอย่างเดียวเช่าสมัยนั้น ลูกชายก็เอ่อตัวใหญ่ แต่เขาอายุยังน้อยอยู่ก็ลูกชายก็ประมาณอายุสิบสี่ปีเห็นจะได้ค่ะ ทีนี้ก็อยู่กันสามคืน สามคืนแรกไม่มีปัญหา พอคืนที่สี่เราออกไปเที่ยวกันกันตามปกติ พ่อแม่ลูกสามคน พอทีนี้กลับมาก็ดึกแล้วคืนนั้นก็ปกติของเราเที่ยวกลางคืนกัน เอ่อกลับมาก็ทีนี้ลูกก็กุญแจของเขา พ่อเขาก็กุญเราก็ไปเอากุญแจที่เคาน์เตอร์ก็ปกติของเรา พอทีนี้ที่หน้าลิฟต์ค่ะ <laughs> ที่หน้าลิฟต์เราก็ขึ้นไม่ได้ ลูกชายกับพ่อไม่เป็นไร แต่ฝ่ายเมียก็บอกผู้หญิงไทยหยุด อ้าว อะไรล่ะเนี่ย เออก็เลยบอกว่า เอ้า เออเขาบอกคุณขึ้นไม่ได้ครับตรงนี้ผมขอโทษขึ้นไม่ได้ เออ ต้องไปติดต่อกับที่เคาน์เตอร์ ไอ้ยายณาตอนนั้นก็สมัยก่อน เอ่อเอ่อนะจะโชว์เอ่อก็บอกเขาว่า เออ ฉันเป็นเมียเขานะ นี่ก็ลูกฉัน เขาก็เขาก็บอกว่าไม่ได้ครับ อืม จะให้ทำไง แต่พาสพาสปอร์ตของยายณาตอนนั้น เป็นพาสปอร์ต พาสปอร์ตนะเป็นนามสกุลของสามีอยู่ แต่พาสปอร์ตเราอยู่ตู้เซฟอยู่บนโรงแรมเนาะ ทีนี้ ส่วน ส่วนบัตรประจำตัวประชาชนของยายนา เป็นนามสกุลไทย เพราะว่าสมัยก่อนยายนาไม่ยอมใช้นามสกุลสามีถ้าเวลาอยู่เมืองไทย คือ บัตรประจำตัวประชาชนของยายนายังใช้นามสกุลไทยสมัยก่อนนะคะ ทีนี้ <laughs> ทีนี้ก็ ทำไงล่ะ ก็ไปที่ติดต่อที่เคาน์เตอร์ กลับไปที่เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เขาก็เพราะว่ามัน คนที่ทำงานเคาน์เตอร์คือโรงแรมมันใหญ่เนาะเออโรงแรมนั้นมันใหญ่ ทีนี้เขาคงเปลี่ยนกะกันเปลี่ยนกะทั้ง ทั้งเอ่อ เอ่อตอนที่เรามาพักใหม่ๆเอไอก็เอ่อ ก็เป็น ก็คงอีกกลุ่มนึงก็คงอีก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 กะหนึ่งของเขาอะไรนี่แหละ ตอนนั้นถึงว่าสามสามคืนไม่มีปัญหา แต่โรงแรมใหญ่มากเอ่อ จำได้แต่ว่าเออรู้สึกว่าสระว่ายน้ำอยู่ชั้นเจ็ดแต่เราอยู่ชั้นสิบกว่าของโรงแรม <coughs> ทีนี้ก็ ทำไง ไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ ก็บอกเนี่ยเป็นเมียฉันนะ สามีก็บอกนี่เมียฉันนะ ทีนี้ก็ทางเคาน์เตอร์เขาก็เหมือนว่าเป็นกลุ่มใหม่เหมือนกัน หรือเขาต้องการเงินชาร์จผู้หญิงไทยที่จะขึ้น ห้องกับฝรั่ง นี่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ทีนี้ <laughs> ทำไงล่ะ เอาไปเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ก็ไม่ให้ขึ้น เพราะว่าตรงลิฟต์เขาจะมียามเฝ้าในลิฟต์เลยนะคะ อืม ลิฟต์เวลาแขกมา ปกติแล้วเขาก็จะมาเปิดมากดพอเห็นแขก พอเห็นเรามาหรือแขกมาทุกไอเขาก็จะไปกดลิฟต์ให้ แล้วก็จะถามว่าจะขึ้นชั้นไหน เขาก็จะกดให้ เสร็จสรรพเขาเขาจะทำบริการให้เราเลย ยามเขาจะใส่สูท เฝ้าอยู่หน้าหน้าหน้าลิฟต์นะคะ ทีนี้ยายนาก็ตกลงยายนา ขึ้นห้องไม่ได้ ต้องเสียต้องให้ต้องสามีก็เลยต้องขึ้นไป บนห้อง แล้วไปเอา พาสปอร์ตของเมีย ลงมายืนยัน เมียต้องนั่งรออยู่ข้างล่าง <laughs> นี่แหละค่ะ คือเอ่อเรื่องเล่าของยายนา ขำๆว่าเออทางโรงแรมทางเมืองไทยไม่ยอมให้ขึ้นห้องค่ะ ทั้งๆที่นอนมาแล้วสามคืนแล้วค่ะ <laughs> แค่นี้นะคะ หวังว่าเอ่อคง เอ่อมีเมียฝรั่งคนไหนที่เป็นคนไทยแล้วไปประเทศไทยที่เจอกับยายนาก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันสู่กันฟังบ้างนะคะ ส่วนที่เมืองนอกยายนาไม่มีปัญหา ไม่ว่าจะไปประเทศไหน เอ่อที่นี่ไม่มีปัญหา เพราะว่าส่วนมากก็สามีเขาก็เอ่อใช้ชื่อของของแกเข้านะ เออไอเวลาจะเข้าพักที่เยอรมันแต่เราก็ไปหลายจังหวัดเนาะที่เยอรมัน ส่วนมากไม่เคยมีปัญหา มีปัญหาที่เมืองไทยค่ะ รอบหลังถึงว่าเออ รอบหลังนี่ถึงว่าถ้าจะเอ่อเช็คอินเข้าโรงแรมนี่ยายนาจะต้องอ่า ขอให้เอาให้เอาลงชื่อยายนาเลยไม่งั้นก็ยายนาก็จะเป็นฝ่ายจองแล้วก็เอาอ่า เอาไอ้ใบ เอ่อ อะไรอะ อ่าบัตรวีซ่าของเอ่อ บัตรเครดิตบัตรเครดิตอะ <laughs> ของยายนา อ่าเป็นคน การันตีในห้องไปเลยมันก็เลยสบายไปหน่อยทีนี้ <laughs> เอาแค่นี้นะคะ เอ่อ ถ้ายังไงก็ คอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะ <laughs> แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ